ปัจจุบันเราเจอว่าเด็กอ้วนพบมากขึ้นทั่วโลกนะคะ ในเมืองไทยเราก็เยอะขึ้น นั้นเมื่อเป็นเด็กอ้วนมาหาเรา ผลกระทบที่เราอาจจะเจอได้นะคะ 1. เรื่องของเบาหวานในเด็ก เราก็จะตรวจน้ำตาลในเลือด 2. เรื่องของไขมันสูง เราก็แนะนำให้ตรวจระดับของไขมันในเลือด 3. ไขมันสะสมที่ตับ ถ้าระยะยาวอาจจะเกิดเรื่องของตับแข็งหรือว่าตับอักเสบได้นะคะ เราก็จะตรวจค่าเอนไซม์ในตับ ถ้าสูงเราอาจจะต้องส่งตรวจอัลตราซาวด์ตับเพิ่ม 4. เด็กอ้วนบางคนอาจจะมีเรื่องของคอดำนะคะ อาจจะมีภาวะเสี่ยงต่อการดื้ออินซูลิน เราก็อาจจะตรวจฮอร์โมนอินซูลินเพิ่ม 5 เราควรจะตรวจระดับของไทรอยด์เพราะว่าไทรอยด์ต่ำอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เด็กอ้วนได้ นอกจากนี้เด็กอ้วนอาจจะเจอเรื่องของความดันสูง แล้วก็ต้องมีการมอนิเตอร์ตรวจวัดความดัน เรื่องของภาวะระดับของวิตามินดี เพราะเด็กอ้วนอาจจะมีวิตามินดีต่ำได้ ฉะนั้นอย่างไรก็ตามอยากแนะนำให้เด็กทานผักผลไม้ แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เพื่อลดภาวะเสี่ยงของการเป็นเด็กอ้วนกันนะคะ